ขอแบ่งแคบหมูเราไหนดูซิ น่ะ นี่นางเดินมาหยิบเอาตรงนี้เลยนะคะดิฉันเนี่ยยังไม่ได้ชวนนางเลยนางบอกกินมั่ง เราก็ต้องยอมว่านางเป็นเจ้าของบ้าน นางบอกว่า แต่อันนี้ไม่ใช่ของนางอันนี้ของเรานางก็บอกว่าเอามาชิมซิของเธออะ เหมือนของบ้านฉันหรือเปล่า น้ำ
อร่อยอร่อยอร่อย
ใกล้ถ้วยแกงอย่าสะบัดใกล้ถ้วยแกงเรานะ โอเคเปล่าหางแดง กัดดังกรอบกรอบ
นี่ยืนขาเดียวต้องเลย
อะไรละสิ
อืม
อันนี้แคบหมูพะเยาเชียวนะ อะไรนะเชียงม่วนนะ
อืม ค่ะเชียงม่วน
แคบหมูเชียงม่วน ถูกด้วยกรอบฟูด้วยตั้งหลายวันแล้ว ของเก่ากินเบื่อแล้วใช่ไหม รู้เลยว่าอะไรใหม่อ่ะอะไร ไม่ใช่ของที่นี่อ่ะ <laughs> สุดยอดนะ
ถูกใจถูกใจเลย
เดินมาหยิบเลยก็คงได้กลิ่นแล้วล่ะ